สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาดูผลสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่าภาพไม่นิ่งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้น้องหวึงมาทำงานด้วยเนาะ อ่ามาดูผลที่ออกนะคะ ผลที่ออกก็คือ หกหนึ่งเจ็ด หกเก้าสี่ นะคะ อ่าตารางนะคะ พี่น้องจ๋าหกมาเนาะหกมาสองตัวนะคะ อ่าแล้วก็เจ็ดมานะคะ อ่าเก้ามานะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งมานะคะ ไม่มาเฉพาะสี่เนาะ อ่าขาดสี่นะคะ เพราะว่าหกมาสอง สามสี่ห้าหกขาดเฉพาะสี่ ในตารางนะคะ อ่าส่วนตัวที่เจาะนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่เจาะน้องหวึงมี หกเจ็ดอ่ะหกหนึ่งไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าหกหนึ่งมาเข้าตารางกำลังวันนะคะ อ่าหกหนึ่งเข้าตารางกำลังวัน อ่าแล้วก็เจ็ดหกล่างของสี่ตัวนะคะน้องหวึงมีหกเจ็ดนะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนหกเก้าสี่เนาะ หกเก้าสี่ เก้าสี่สองตัวน้องหวึงเข้าชุดกันนะคะ เก้าสี่นะคะ อ่าวันนี้ก็มาสรุปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าอ้าวตอนนี้สรุปก่อนเนาะมาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยให้ตัวใหม่เนาะ อันนี้ก็คือสถิติของเดือนนี้นะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูด ยังไม่หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าต่อเนื่องมาแปดงวดนะคะ อ่าแปดงวดเนาะเดี๋ยวลุ้นกันนะคะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าวันนี้วัน วันพุธเนาะอ่าวันพุธนะคะรอลุ้นกันตอนเย็นเนาะเข้าต่อเนื่องเจ็ดงวดแปดงวดนะคะ อ่าเรามาชมตัวใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยเวียนหัวหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ ไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ อ่ามาดูนะคะสำหรับอ่าลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ อ่ามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าตารางจับชุดจับวินเนาะอ่าชุดจับวินนะคะ ถ้าใครชอบในตารางก็จับคู่ได้เลยนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้านะคะ อ่าส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด อ่า เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง ห้าห้านะคะ แล้วก็ห้าสี่ค่ะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็จับในตารางได้นะคะ อ่าชุดกันมีห้าห้านะคะ ห้าห้านี้ก็ชอบมากเลย หกสี่ สี่สอง หนึ่งศูนย์แล้วก็ หนึ่งแปด อ่าศูนย์ห้านะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงกันหกคู่นะคะ อ่าส่วนสามตัวนะคะ สามตัวก็จะมีสองห้าเจ็ด ห้าเก้าหนึ่ง เก้าห้าสี่นะคะ อ่า ตัดข้างหน้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบเนาะอ่าสองห้า ห้าเก้า อันนี้ก็เก้าห้าเป็นตัวกลับนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบก็สามารถตัดได้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะว่า จะชอบตัวไหนเนาะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ วันนี้ก็ขอให้มาขอให้เข้าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็อยากอ่า ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านถูกนะคะวันนี้ให้ช้าหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อคืนไม่ไหว เพิ่งมาทำตอนเช้านะคะ อ่าสำหรับตัวที่ชอบนะคะก็คือห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ห้าห้าเอาห้าห้าน้องหวึงเอาสองรอบพี่น้อง ว่าแม่นสีมาซะบ่ล่ะ อ่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปชุดกันนี้เปลี่ยนเป็นห้าหกนะคะพี่น้องจ๋า ชนกันนะคะเปลี่ยนเป็นห้าหกเนาะ อันนี้คือเลขหกนะคะพี่น้องจ๋าห้าหกนะคะ อ่าห้าสี่นะคะพี่น้องจ๋า หกสี่ แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปนะคะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับนำเด้อค่ะเด้อ อ่าก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ อ่าช่วยแชร์ก็มีเนาะพี่น้องจ๋า ใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดไอแอดไลน์มานะคะพี่น้องจ๋า ไอ ดี ไลน์อยู่ในกลุ่มชุมชนนะคะอยู่ในชุมชนน้องหวึงโพสต์ไว้นะคะพี่น้องจ๋า หรือว่าในเฟซเนาะน้องหวึงเปิดสาธารณะไว้นะคะ แอดมาทางไลน์ดีกว่าเนาะพี่น้องจ๋าทางแชทน้องหวึงตอบไม่ไหวนะคะหลายเกินเนาะแล้วก็ ภาษาลาวน้องหวึงก็พยายามอ่านอยู่นะคะพี่น้องจ๋าเยอะมากเลยแอดมาทางไลน์ทักทายกันในกลุ่มเลยนะคะเพราะว่าน้องหวึงก็ทำงานประจำเนาะ ยังไม่มีเวลาตอบก็มีนะคะพี่น้องจ๋า ลิงก์ที่น้องหวึงแชร์ไปกดดูได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องว่ารอรอนะคะ จิ้มเข้าไปก็สามารถดูได้เลยนะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ตอนเย็นเรามาลุ้นเนาะว่างวดที่เก้าจะมาหรือเปล่านะคะพี่น้องจ๋า อ่าก็คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการติดตามทุกการทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก กำลังใจนะคะทั้งที่ในกลุ่มแล้วก็นอกกลุ่มแล้วก็ส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆนะคะ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีกันทุกท่านค่ะ